สวัสดีครับแต้มนี้มาดูกินสอง 2 ชั้นนะครับ เป็นการเดินแต้ม บันทึกย้อนหลังจากการเล่นเก็บคะแนนที่จบไปแล้วก็เลยมานำมาเดินในตัวออฟไลน์ให้ดูนะครับ เพราะว่า ตัวนี้ผมเอาตัวนี้มาเล่นแทนนะครับ เพื่อที่จะอธิบายได้เยอะกว่า หมากสามารถเดินนู่นนี่นั่นได้นะครับ คู่แข่งเดินทรงมาตรฐานมาอย่างนี้ ผมขึ้นสามเรียงเขาจะมาต่อ2ตัวนี้นะครับ ที่มาต่อ2ตัวนี้ ซึ่งมันสามารถอธิบายอย่างนี้ได้ดีกว่า ที่เราไปบันทึกย้อนหลังนะครับ เราสามารถมาอธิบายได้เราก็ไปนี่นะครับ คู่แข่งขึ้นมานี่ผมก็เลยขึ้นนี่ คู่แข่งก็เลยไม่อยากให้ผมตัดหางตัวนี้ ไม่อยากให้ตัดตัวนี้นะครับ คู่แข่งก็เลยตัดผมก่อน แล้วบังคับกินฟรีผมก็ขึ้นไปนี่ ผมก็ต่อ2ขึ้นไปนะครับ คู่แข่งก็ ขึ้นมานี่นะครับ คู่แข่งไม่มานี่หรือไม่มานี่นะคู่แข่งมานี่ก่อน เราก็ล็อกนี่เลย คู่แข่งมานี่ก็ขึ้นไป มานี่ก็ขวาง มานี่ผมไปนี่ มานี่ผมไปนี่นะครับ คู่แข่งก็เลยต่อ เข้ากินผมก็ปิดนะครับ แล้วคู่แข่งเดินตัวนี้นะครับ คู่แข่งเดินตัวนี้ ผมก็เข้าฮอตกิน คู่แข่งไม่ต่อเดินมานี่นะครับ ถ้าต่อเป็นยังไง ถ้าต่อก็คือจะเป็นแบบนี้นะครับ กินมาผมก็กินไป ผมก็ฆ่าฮอตกลับ เข้ามานี่ผมก็ไปนี่ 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 เขาเข้านี่ไม่ได้นะ เพราะว่าผมจะเข้านี่ เขาก็จะแพ้ไป เขาก็เลย ถ้าเขาเข้านี่เราก็หนีนี่ อันนี้เราชนะอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเรา3-2แถมตัวนี้ยังมีโอกาสได้เข้าฮอตได้ด้วยนะครับ โอเค อันนี้เราชนะอยู่แล้วนะ ทีนี้ ในเกมจริงๆ คู่แข่ง พอมานี่ปุ๊บคู่แข่งหนี ทีนี้ คู่แข่งหนีนะครับ ผมก็เลย อย่าบอกว่าเราจะชนะได้ยังไงนะครับ แต้มนี้ผมก็เลยทำสอง 2 ชั้นก็คือซิกแซกอย่างนี้นะครับ ให้กิน2ครั้ง แล้วก็ต่อ2นะครับ ตัวนี้ ทำให้เราชนะไปคู่แข่งก็มานี่ผมก็ไปนี่ มานี่ไปนี่ มานี่ไปนี่ มานี่ผมก็ดึงยาว จบเรียบร้อยครับผม แต้มนี้เราชนะไปอย่าง สวยงามครับผม